I want you, I need you. You got me right where you want me, baby. Ooh. Ooh, yeah. And who knew what you do could stop me cold in my tracks, yeah. Ooh. Why don't you get up off of these high hypotheses? I'm not Socrates, I'm not trying to be cool. Ooh, yeah.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตนะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ย เรามีหนึ่ง rare item มาให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วเป็นรถเข้าใหม่นะครับจากทางร้านหลายๆคนอาจจะเห็นรูปไปแล้วนะตอนนี้เบนซ์แวนเนี่ยที่ร้านจะมีทั้งหมด3คัน1 2 3คุณผู้ชมอาจจะเห็นรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งคันนี้ก็เห็นรีวิวไปแล้วนั่นก็คือ 300 TE Estate นะครับ ผมมีหนึ่งคันเพราะช่วงนี้เนี่ย บอกเลยนะรถพวกนี้เนี่ยซื้อเก็บไว้ยังไงไม่มีขาดทุนแน่นอนราคาขึ้นตลอดนะครับเพราะตอนนี้นักสะสมเนี่ยเขาเริ่มหาเก็บกันแล้วนะครับที่ร้านก็จะมีรถแนวนี้แนวสะสมเนี่ยหลายคันเหมือนกันนะครับให้กับคุณผู้ชมได้เข้ามาเลือกกันมีหลายราคานะครับ วันนี้จัดให้นี่เลยดูสิเจ้านี่นะครับ เบนซ์นะครับ W124 นะครับตัวนี้เป็น 300 TE Estate เช่นกันและต้องบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้เนี่ยเป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับ วันนี้พี่เบนซ์ไม่อยู่น้องอุ้มไม่อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินชมรอบๆคันเองนะครับ อยู่กับผู้จัดการพันไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
จัดไปนะฮะวันนี้
ไม่ค่อยได้ออกกล้องครับผม
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพภายนอกของเจ้าแวน Estate คันนี้ว่ามันสวยขนาดไหนต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะกระจังหน้าเนี่ยจริงๆเขาเป็นกระจังหน้าของโค้ด C มา ซึ่งเป็นรถที่เปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ชอบกระจังหน้าแบบนี้ผมแนะนำก็ให้ทำกลับเป็นของโค้ด A หรือโค้ด B นะครับ ไฟหน้ายังอยู่ในสภาพที่สวยสวยงามและสมบูรณ์ใสๆนะครับคุณผู้ชม สีต้องบอกคุณผู้ชมว่า มีตำหนิตามการใช้งานเล็กน้อย แต่ไม่น่าเกลียดนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ล้อยางยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ
และยางปี20นะครับพี่ก๊อฟ
ปี20เหรอ
ใช่
โอ้โหดูสิ
ดูดิสภาพยังใหม่ๆเลย
มีหน้าดอกเต็มเลย โอ้โห
พร้อมขอบ16พี่
ล้อขอบ16นะครับใช้งานไม่มีกระด้างนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ รถคันนี้เป็นกระจกอมเขียวนะครับจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับ ดู ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าสภาพเขาเนี่ยสวยงามจริงๆทั้งภายในและภายนอก ตำหนิเล็กน้อยเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมรถคันนี้เป็นปี 93 นะครับ ให้ดู เป็นรถที่เจ้าของเก่าเนี่ยเขาใช้งานในชีวิตประจำวันทุกวันนะครับ ขับไปทำงานแอบมีท่อซิ่งนะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าท่อเนี่ยไม่มีเสียงนะครับมีแค่ปลายท่ออย่างเดียว เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้นะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามและสมบูรณ์ครับ สีสวยนะครับคุณผู้ชมครับ ให้ดู ตำหนินี่เลยคุณผู้ชมที่ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับตำหนิตรงกันชนนะครับตรงนี้นะครับเล็กน้อยนี่รถเข้ามายังไม่ได้เก็บนะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับนี่ให้ดูกันสดๆไปเลย นะครับ มีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวจัดการให้ฟรีไม่คิดตังค์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพภายในก่อน นะฮะ ภายในต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่คือภายในเดิม ภายในเดิมของเขาคันนี้นะครับจะเป็นสีช็อกโกแลตทั้งคัน เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากแผงประตูนะผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าแผงประตูยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอยู่อาจจะมีคราบเลอะบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวจะพยายามคลีนให้นะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าออกหรือเปล่านะครับเพราะตามกาลเวลามันก็จะประมาณนี้นะครับน้องพันเทสระบบไฟฟ้าพี่หน่อย
ในระบบไฟฟ้านะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เราเริ่มจากกระจกไฟฟ้ากันเลยครับ นี่ ลื่นๆเลยครับ
ลงนะครับ
ลงนะครับ ขึ้นครับ
ขึ้นนะครับปกตินะครับ
มาดูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าของพี่ก๊อฟอันนี้เป็นปรับไฟฟ้าข้างเดียว ซ้ายครับ ครับ ขึ้นครับ แล้วก็ลงครับ
ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ เราจะมาดูทางด้านเบาะกันบ้างคันนี้เป็นเบาะแบบแมนนวลนะครับคุณผู้ชม นี่ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามและสมบูรณ์มากนะครับเบาะไม่มีทรุดไม่มีเอียงนะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าแน่นทั้งคันนะครับ
สวยๆเลยพี่
ใช่
ลายหนังเดิม
เราจะให้ดูตรงคอนโซลนะครับคุณผู้ชม นี่เลย
นี่ไม่มีแตกเลยนะพี่
ไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะ
สภาพแผงลำโพงนี่ยังสวยๆเลยนะนี่
สวยนะสวยนะทั้งพันโอ้โห
แล้วดูไมค์พี่ก๊อฟนี่ ใสๆเลยพี่แล้วดู
เรือนไมล์ยังใสอยู่
เลขไมค์พี่
เลขไมล์เท่าไหร่
159,000พี่
159,000ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้คือเครื่องเดิมและไมล์แท้ๆด้วยไม่มีการก่อไมล์การันตีนะครับ ช่องแอร์ไม่มีหักนะครับคุณผู้ชมนะครับลายมงลายไม้สวยงามแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าลายไม้จะมีตำหนิตรงที่กระปุกเกียร์
นี่
นะครับ
เล็กน้อยครับ
ตรงนี้เล็กน้อยทำได้นะครับคุณผู้ชมทำได้และกลับมาสวยงามแบบเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งคนขับ ถ่ายกันแบบยาวๆเลยฮะวันนี้สมาชิกไม่อยู่ ทางประตูนะครับฝั่งคนขับครับคุณผู้ชมยังอยู่ในสภาพที่สวยงามและดีนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยนะครับคุณผู้ชม กระจกนะครับไฟฟ้าเทส
เริ่มจากลงครับนี่ลื่นๆเลยครับ
ลงครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นครับ
ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นแมนนวลครับพี่ก๊อฟ
ก็คือกระจกมองข้างฝั่งขวามันเป็นแมนนวลจากโรงงานอยู่แล้ว
ใช่
อย่างคันสีน้ำเงินเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นไปก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันนะครับ เบาะนะครับฝั่งคนขับคุณผู้ชมยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับไม่มีขาดนี่คือหนังเดิมจากโรงงานแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันจะมีร่องรอยตรงนี้เวลาขึ้นเนี่ยมันจะสี ซึ่งคุณผู้ชมลองคิดดูว่ารถปี 93 นะตอนนี้ปี 2021 โอ้โห 20 ปี
ใช่
นะ 20 กว่าปี
อยู่ในสภาพนี้ถือว่าสวยนะพี่
ยังอยู่ในสภาพที่อันนี้ถือว่าสวยแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมตรงนี้นะครับผมเคลมไว้ว่าทำให้คุณผู้ชมฟรี ให้กลับมาสวยเหมือนเดิมและเป็นหนังเดิมเหมือนกัน นะครับ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟมองบนนิดนึงพี่นี่
ไหนไหน
พวกไฟแต่งหน้าพี่
ติดไหม
นี่
ติดโอ้โห
ยังอยู่ครบนะครับส่วนมากจะแตกหมดแล้ว
ใช่สมบูรณ์นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับคุณผู้ชมนะครับพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่อันนี้คือลายหนังของเขานะลายหนังของเขา นะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามเดี๋ยวจะให้ดูเรือนไมล์อีกรอบนึง สวยไหมดูสิ โอ้โห ได้ภายในช็อกโกแลตสีหายากด้วย
และอีกอย่างพี่ก๊อฟนี่
อะไรอีกอ่ะมีอีกเหรอโอ้โห
มีอีก option พี่ขาดไม่ได้พี่นี่
นี่คือซันรูฟนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ moonroof นะ
ซันรูฟครับ นี่สว่างขึ้นมาทันที ใช้งานได้ปกติครับลื่นๆเลยครับนี่
โอ้โห แน่นอน
ครบเครื่องพี่คันนี้
เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ดูเบาะหลังไหนๆก็ดูแล้วให้ดูทั้งคันเลย นะครับ แผงประตูฝั่งด้านหลังนะครับคุณผู้ชมยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ มีติดวิทยุมาด้วย นะมีเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ เก๊ะยังอยู่นะครับ นี่นะฮะให้คุณผู้ชมได้ดูสวยจริงผมการันตีว่าสวยจริงสภาพโดยรวมคันนี้ผมบอกเลยซื้อเก็บสะสมได้ไม่มีคำว่าขี้เหร่แน่นอน
ระบบไฟฟ้าพี่
จัดดิ
ใช้งานได้ปกติครับลื่นๆเลย รถอายุขนาดนี้ระบบไฟฟ้าต้องร้านเรา แน่นอนอยู่แล้วพี่
ต้องเป๊ะ นะครับถ้าคันไหนมาไม่เป๊ะเราก็จะทำให้เป๊ะแต่ส่วนใหญ่มามันจะไม่ค่อยเป๊ะเราไปทำให้เป๊ะอยู่แล้ว เดี๋ยวดูฝั่งนู้นดิ
ฝั่งนู้นแผงประตูฝั่งนี้ครับนี่เป็นไงสภาพเห็นไหมคุณผู้ชม
ครับ
ดูลายหนังเขา
อยู่ในสภาพที่สวยงามนะสมบูรณ์เก๊ะเคียวบุหรี่ก็ยังอยู่นะครับนั่นคือชุดลำโพงข้างหลังนะผมว่ามันเข้ากันนะออกสีส้มนะคุณแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนไม่ชอบก็ลองเปลี่ยนเครื่องเสียงดูแต่ผมว่าอันนี้มันลงตัวแล้วนะครับ
เก๊ะยังโอเค ใช่ครับ ระบบไฟฟ้าพี่ขาดไม่ได้เลยนี่ ใช้งานได้ปกตินะครับลื่นๆเลย เป็นไง
เฟี้ยวจัดนะฮะเดี๋ยวดูเบาะหลังกันครับคุณผู้ชม
มาเด่นที่เบาะหลังพี่
เบาะหลังยังอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ช็อกโกแลตเหมือนกันดูสิ อันนี้คือรอยย่นและรอยยับของหนังจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมเวลาเรานั่งบ่อยๆเนี่ยมันก็จะยับนะครับ เป็นแบบนี้อยู่แล้ว มาดูด้านหลังกันดีกว่า น้องพันเปิดข้างหลังหน่อย
โลโก้สวยๆดูคมสันนะครับ มา นี่
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าสวยงามทั้งคันจริงๆตำหนิมีแค่เล็กน้อยเท่านั้นตามการใช้งานและกาลเวลา ข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะว่าเฮ้ยทำไมมันดูโล่งอย่างนี้แต่ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะ นี่คือภายในเดิมของเขาสีช็อกโกแลต สวยไหมดูสิ สวยไหมอันนี้คือรูปเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมนี่คือเป็นรอยแบบของเขาก็มาหยีเขานะ
ใช่ครับ
มันก็จะต้องมี dog guard มาด้วย จัดไปเดี๋ยวให้ดู dog guard ก่อน
จะสาธิตให้ดูนะครับนี่ ต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะนิดนึงพอดีผมขึ้นไปไม่ถนัดนะครับ
Dog guard เนี่ยสามารถหดได้นะให้ตัวได้เห็นไหม
นี่
dog guard อย่างเดียวไม่พอเผื่อคุณผู้ชมมีสัมภาระมา
นี่
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ กั้นสัมภาระของคุณผู้ชม
ใช่ครับ จะเกี่ยวอยู่ตรง
อันนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับข้างบนนี้
นี่
เพราะตอนนี้เราเปิดท้ายอยู่ confirm ว่าเกี่ยวได้ปิด
แล้วก็มี
และไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับคุณผู้ชมมีเบาะหลังอีก
นี่ เปิดเลยไหมพี่ก๊อฟ เผื่อใคร
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเล่น Estate เนี่ยอยากได้ตัวที่มันมีเบาะหลังมา จัดไปสิครับ
นี่
เปิดขึ้นครับ
ก็ นี่ครับพี่ก๊อฟ
ดูสิ
เผื่อใครมีครอบครัวมีเด็กนั่งหลังได้ครับ
ใช่เวลานั่งก็คือคุณผู้ชมก็เอาขาวางตรงนี้นะครับเขาดีไซน์มาให้เรียบร้อยแล้ว ดูดีไม่ธรรมดา พาคุณผู้ชมเดินชมตรงห้องเครื่องต่อเลย ไป คันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับของรหัสนี้เลยครับ 300 TE Estate ได้เครื่องตัวนี้มาเลย
เป็นเครื่องยนต์6สูบครับ
ให้ ใช่เป็น6สูบให้คุณผู้ชมได้ดูนะสภาพเครื่องเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าแห้งๆนะครับใช้งานได้ในชีวิตประจำวันแน่นอนการันตีนะครับ ดูสิ ให้คุณผู้ชมได้ดู ติดเครื่องหน่อยสิครับอ้าวเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าเอ้ย ดูอย่างเดียวไม่ได้ขอฟังเสียงเครื่องหน่อย คุณผู้ชมดูนะครับแผ่นเพจทุกอย่างนะครับจากตัวรถจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับ นี่ เดินนิ่งๆนะครับคุณผู้ชมไม่มีสั่นนะครับ ผมการันตีได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเดินทางไกลได้ใช้ชีวิตในประจำวันได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนการันตีจากร้านเมกาโมโตครับ นี่ในกล้องเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงดังแต่เรายืนตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเสียงเครื่องค่อนข้างเงียบนะ
เงียบพี่ และนิ่งมาก
เงียบใช่แล้วนิ่งด้วยดูสิ
ไม่มีสั่นเลยนะพี่ดูดิ
เครื่องดีอย่างเดียวไม่ได้มันต้องนั่งดีและก็ขับดีด้วย
ใช่
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่า
ปะ
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในเจ้า W124 300TE Estate ต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถขับดีมาก ไม่โม้นะอันนี้ช่วงล่างดีนะครับเกียร์ดีเกียร์เข้านิ่มไม่มีกระตุกนะครับช่วงล่างไม่มีดังนะครับ และเครื่องเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูเดี๋ยวขอยูเทิร์นแป๊บหนึ่ง คือเมื่อเช้าเนี่ยผมจะใช้แวนอีกคันหนึ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นก็คือคันสีน้ำเงิน 300 TE ตอนนี้ผมใช้อยู่ทุกวันนะคันนั้นเอาไปขับเล่นอยู่นะครับ ก็ ดีกันคนละอย่างคันนู้นก็คืออาจจะใส่ล้อก็อาจจะมีเขาเรียกว่ากระด้างนิดนึงนะครับ และคันนี้มันก็ใส่ล้อเหมือนกันแต่ว่าล้อจะเล็กกว่าคันนั้นคันนู้นขอบ17คันนี้ขอบ16 16ใช่ไหมพันคันนี้นะ
ใช่ครับขอบคุณพี่
แต่คันนี้ได้ความนิ่มนวลของยางใหม่
นิ่มมากพี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดู โอ้โห คำว่าพุ่งในที่นี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้แรงแบบ รถสมัยใหม่ แต่คือไล่รอบได้ไปเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกนะครับ ขับดีมาก เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูทุกอย่างนะครับน้องพันให้ดูวัดรอบขึ้นเรือนไมล์ขึ้นปกตินะอีโคโนมีทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับเข็มความร้อนนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ตรงกลาง นี่คือปกติไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนผมการันตีคุณผู้ชมสามารถขับรถคันนี้เนี่ยไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้หรือว่าจะให้เราไปส่งทางไกลโดยขับไปก็ได้นะครับภายในลองดูฮะ
นี่คุณผู้ชมลองดูครับ
สวยงาม เห็นไหมฮะ
และที่สำคัญคันนี้แอร์เย็นด้วยนะพี่ก๊อฟ
แอร์เย็นครับตอนนี้ขอหรี่ก่อนครับเย็นเกินนะฮะ โอ้โหใช้งานดีจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวลองดูสภาพภายในครับคุณผู้ชม
แล้วภายในสีช็อกโกแลตนะต้องบอกเลยว่ามันหายากจริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยรถพวกนี้เนี่ยภายในจะเป็นสีเบจ
นะครับ
สีเทา แล้วก็สีดำ สีดำผมก็ว่าแอบสวยนะ แต่ช็อกโกแลตนี่คือผมเพิ่งได้มาคันนี้คันแรกที่เป็นช็อกโกแลตนะ ขับดีจริงๆดูดิ
โอ้ พี่ก๊อฟจะซิ่งไปไหนเนี่ยครับ
โอ้โหขับดีจริงยอมรับเลยเบนซ์ก็คือเบนซ์จำไว้เลย ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดนะคุณผู้ชม
อันนี้เปิดราคาครับพี่ก๊อฟ
เอ้ยยังลืมโถเอ้ยลืมเลย <laughs> ผมจัดให้เท่าไหร่ดีวะ
อันนี้ยังไม่ได้เปิดราคาเลยนะ โอ้โห
เอาไป 629,000 บาทพอ
โอ้โห
นะครับ
แบ่งๆกันไม่ใช่ใช่ไหมครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ราคาแวนนะคุณผู้ชมต้องไปศึกษาก่อนว่าในตลาดเดี๋ยวนี้ 300 TE Estate เนี่ยเขาตั้งราคาขายกันอยู่เท่าไหร่แล้วสภาพเป็นแบบไหนอย่าลืมเอาสภาพและราคามาเทียบกันด้วยนะครับ ผมบอกเลยรถพวกนี้คุณผู้ชมเก็บไว้ยังไงไม่มีขาดทุนแน่นอน 629,000 ขายสดอย่างเดียวไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ให้มาดูรถเดี๋ยวมีส่วนลดให้หน้างานนะครับ
โอเคครับผม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ